ภารกิจต่อไปนะครับผมโทริโน่นะครับผมกำลังย่องมาคว้าคอ ซี เจ เลยทีเดียวนะครับผมก็อยากจะให้ ซี เจ หลับสนิทเลยนะครับผมเพื่อที่จะไปเซตหยอกไม่ใช่แล้วนะครับผมก็คือก็เข้ามาคว้าคอนี่แหละครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ซี เจ ก็งงนะครับผมว่าจะมาคว้าคอ ซี เจ ทำไมเนี่ย แล้วก็โทริโน่นะครับผมก็ให้งาน ซี เจ เลยนะครับผมก็คืออยากจะให้ ซี เจ ไปส่งอาวุธให้กับกองกำลังของโทริโน่หน่อยนะเพราะว่าตอนนี้กองกำลังของโทริโน่นะครับผมกำลังแบบว่าแย่แล้วนะครับผมก็อยากจะให้ ซี เจ ไปส่งของให้นะครับผมโดยการขี่เครื่องบินนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเครื่องบินแบบว่ามันก็จะแบบว่าเร็วหน่อยนะครับผมก็ไม่ใช่จรวดนะครับผมแต่ว่าเป็นเครื่องบินนะก็เป็นเครื่องบินที่ผมระเบิดให้ดูตอนนั้นแหละนะครับผม แล้วให้เราขึ้นเครื่องบินลำนี้ไปเลยนะครับผมก็บินขึ้นไปเลยนะครับผมแต่ว่าภารกิจนี้นะครับผมห้ามบินผ่านค่ายทหารเลยทีเดียวนะครับผมไม่งั้นจะแบบว่าโดนสี่ดาวเลยทีเดียวนะครับผมสี่ดาวห้าดาวนี่แหละนะครับผมแล้วก็อาจจะมี อาร์ พี จี มาไล่เราก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังนะครับผมแล้วก็ภารกิจนี้นะครับผมวิธีเล่นนะครับผมก็แค่ให้ไปส่งของให้กับโทริโน่นั่นเองนะครับผมกองกำลังของโทริโน่เนอะแล้วก็ระวังที่ตรวจจับอันนี้ด้วยนะครับผมถ้ามันเต็มเดี๋ยวจะมีอะไรมาแห่มาเลยทีเดียวนะครับผมก็ต้องระวังด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าบินสูงมากนะครับผมไม่งั้นจะเรดาร์จะตรวจจับเราได้เนาะแล้วก็พอเราบินมาส่งถึงแล้วนะครับผมผมแนะนำให้บินกลับที่เดิมนะครับผมก็แบบว่ามันจะกลับง่ายนะครับผมถ้าบินกลับที่เดิมนะถ้าแบบว่าไปคนละทางนะครับผมมันอาจจะนานนิดนึงนะครับผมแล้วก็อาจจะแบบว่าหลบสัญญาณยากนิดนึงนะครับผมอันนี้เกือบเต็มแล้วนะครับผมผมก็แบบว่าเกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับผมแล้วก็พอมาถึงแล้วนะครับผมก็ให้เราลงจอดด้วยนะครับผมแล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องลงจุดสีแดงได้อย่างเดียวนะครับผมลงตรงไหนก็ได้นะครับผมขอให้อยู่ในพื้นที่นี้นะ ภารกิจต่อไปนะครับผมตอนนี้สายลับนะครับผมหักหลังซะแล้วนะครับผมก็แบบว่ากำลังขับเครื่องบินแล้วก็ขับรถมาเพื่อที่จะมาเอาระเบิดไปขายนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ซี จี นะครับผมก็รีบมาหลบใต้ลังนี่เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็โทริโน่นะครับผมก็กำลังจะมาลอยหลัง ซี เจ ไม่ใช่แล้วนะครับผมก็แบบว่ามาแบบเงียบๆนะครับผม ซี เจ ก็ตกใจเลยทีเดียวนะครับผมก็โทริโน่นะครับผมก็มาดูสายลับนี่แหละนะครับผมก็มาดูสายลับที่หักหลังนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้นะพวกมันกำลังจะเอาระเบิดไปขายนะครับผมเพื่อแบบว่าใช้ประโยชน์กับตัวเองแล้วก็นำไปขายนะแล้วก็โทริโน่นะครับผมก็อยากให้ ซี เจ ไปจัดการพวกนี้หน่อยนะเพราะว่ามันจะแบบว่าทำให้ประเทศนี้ปั่นป่วนเลยทีเดียวนะครับผมถ้าแบบว่าพวกนี้เอาระเบิดไปเนาะ และภารกิจนี้นะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมก็แค่ให้เราขับรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละนะครับผมขึ้นไปที่เครื่องบินนะครับผมก็ขึ้นให้ทันด้วยนะครับผมถ้าขึ้นไม่ทันมันก็จะบินหนีเราไปเลยนะครับผมแล้วก็ระวังถังระเบิดด้วยนะครับผมถ้าแบบว่าเราไปชนนะครับผมแล้วก็จะเสียหลักนั่นเองนะครับผมและตอนนี้เราก็ขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโคตรเท่เลยนะครับสำหรับ ซี เจ นะครับผมแล้วก็ ซี เจ นะครับผมก็แบบว่าเห็นถังอันนี้หล่นลงมาแล้วก็รีบกระโดดหนีลงไปทีเดียวนะครับผมแล้วก็รถก็ตกลงไปแล้วนะครับผมและจากนั้นนะครับผมให้เราไปแย่งร่มชูชีพกับพวกนี้เลยนะครับผมก็จะมีคนหนึ่งนะครับผมจะมีร่มชูชีพอยู่นะแต่ว่าห้ามใช้ปืนนะครับผมไม่งั้นเครื่องบินจะระเบิดเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่ากระสุนจะไปโดนระเบิดเนาะแล้วก็จากนั้นนะครับผมให้เราวางระเบิดนะครับผมแล้วก็ให้เรารีบวิ่งลงไปนะครับผมรีบวิ่งลงไปจากเครื่องบินนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ซี เจ ก็จะกดระเบิดนะครับผมแล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับผม ภารกิจต่อไปนะครับผมก็เป็นภารกิจ Black Project นะครับผม ซี เจ ก็มาหา The Two นะครับผมตอนนี้ The Two กำลังทำท่ายากนะครับผมแล้วก็ภารกิจนี้นะครับผมห้ามอ้วนด้วยนะครับผมสำหรับภารกิจนี้นะครับผมไม่งั้น The Two จะมาล้อเรานะครับผมก็ห้ามมีความอ้วนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผม The Two ก็บอกกับ ซี เจ ว่าระวังเจ้าโทริโน่ไว้ให้ดีนะสักวันหนึ่งนะมันจะมาแว้งกัดนายแล้วก็ ซี เจ ก็งงว่าเฮ้ยนายลงมานี่สิฉันอยากจะคุยอะไรกับนายนะแต่ว่าตอนนี้นะครับผม The Two นะครับผมก็กำลังโดดลงไปแล้วนะครับผมโอ้โหเกือบข้อเข่าเสื่อมกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ The Two นะครับผมก็บอกให้ ซี เจ ไปขโมย Black Project ที่ค่ายทหารหน่อยนะฉันแบบว่าฉันอยากจะได้มันมากๆเลยนะ ซี เจ มันแล้วก็สำหรับ Black Project นี้นะมันมีเหตุผลนะที่ฉันจะต้องขโมยมันมาแต่ว่าฉันขโมยไม่ได้เพราะว่าฉันแก่แล้วฉันเกือบข้อเข่าเสื่อมเมื่อกี้นะแต่ว่าฉันอยากจะให้นายไปขโมยให้หน่อยนะ ซี เจ ก็ไม่อยากทำสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ต้องยอม The Two นะครับผมเพราะว่า The Two จะทำเตะก้านคอ ซี เจ เลยทีเดียวนะครับผมแล้ว The Two นะครับผมก็มาส่ง ซี เจ ที่หน้าค่ายทหารเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ขับรถหนีออกไปเลยทีเดียวนะครับผมแล้วจากนั้นนะครับผมให้เรามาบุกค่ายทหารเลยนะครับผมก็ระวังแสงไฟนี่ด้วยนะครับผมถ้าเห็นแล้วก็เราจะซวยนะครับผมเพราะว่าเขาจะมาบุกลุกเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็อันดับแรกนะครับผมให้เรามาตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ให้เราวิ่งมาตรงนี้นะครับผมก็ให้เจาะท่อลงไปเลยนะครับผมแล้วก็วิ่งลงไปเลยนะครับผมก็แล้วก็ให้เราให้เรายิงช่องแอร์แล้วเลยนะครับผมเพื่อที่จะไปได้นะครับผมก็ยิงเลยนะแล้วจากนั้นก็ให้เราหาทางมาเอาคีย์การ์ดให้ได้เลยนะครับผมก็มาเอาตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ให้เรามาเปิดตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ซี เจ ก็เปิดอย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นทางลงชั้นใต้ดินนั่นเองนะครับผมก็ให้เราแล้วเราก็สามารถโดดลงไปได้เลยนะครับผมแต่โอ้โหเกือบตายนะครับผมแต่ก็ให้มีเลือดไว้เยอะๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยวตายนะเวลาโดดลงมาก็สูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมแล้วจากนั้นนะครับผมให้เราบิน ขับ jetpack นี่แหละนะครับผมอันนี้คือ Black Project นั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้เราขับ jetpack นี้เลยนะครับผมก็ไปที่สนามบินไม่ใช่สนามบินสิมันต้องเป็นภูเขานะครับผมให้เราไปที่ภูเขานั่นเลยนะครับผมเพราะว่า The Two รอเราอยู่ที่ภูเขานะครับผมแล้วเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรามาที่จุดสีแดงนะครับผมเพื่อเอา jetpack ให้กับ The Two นะครับผมแล้วก็ The Two นะครับผมก็จะบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเก็บไว้ก่อนดีกว่านะแล้วก็ขับรถหนี ซี เจ เป็นซะงั้นเชียวนะครับ แล้ว The Two นะครับผมก็โทรมาหา ซี เจ นะครับผมบอกว่าให้นายมาภายในห้านาทีนะไม่งั้นฉันจะเตะก้านคอนายนะ ซี เจ ก็รีบมาด้วยล่ะและภารกิจต่อไปนะครับผม ซี เจ นะครับผมก็กำลังนั่งเซ็งอยู่นะครับผมตอนนี้กำลังรอ The Two นะครับผมแล้ว The Two นะครับผมก็โผล่ตัวออกมาพร้อมกับ jetpack นะครับผมก็ The Two ก็ล้มเลยทีเดียวนะครับผมเกือบข้อเข่าเสื่อมอีกแล้วนะแล้วก็ ซี เจ นะครับผมก็ถาม The Two ว่าเฮ้ยนายเป็นยังไงบ้างนะนายเกือบข้อเข่าเสื่อมอีกแล้วใช่ไหมแล้วก็ The Two นะครับผมก็พูดคำแปลกๆออกมานะครับผมตอนนี้นะศักราชใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วแล้วก็ ซี เจ ก็งงนะว่านายพูดอะไรของนายเนี่ย ซี เจ ตอนนี้นะฉันอยากให้นายไปขโมยสารสีเขียวเลยนะที่ที่รางรถไฟนะนายขับ jetpack ไปขโมยเลยนะแล้วก็ ซี เจ นะครับผมก็งงว่าทำไมให้ฉันไปขโมยเนี่ยนายเคยถามฉันหรือเปล่าว่าฉันขับเป็นหรือเปล่านะแล้วก็ The Two ฉันก็ไม่รู้ว่านายขับเป็นหรือเปล่าแล้วก็ฉันก็ไม่รู้ว่าสารสีเขียวนั่นคืออะไรไปเอามาให้ฉันหน่อยสิ ซี เจ ฉันขอร้องละฉันไหว้นายละ ซี เจ โอเคว่าโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะไปเอาให้แล้วกันนะถึงแม้ฉันจะไม่รู้วิธีขับอันนี้มาก็ตามเถอะ แล้วภารกิจนี้นะครับผมก็ให้เราขับ jetpack นี่แหละนะครับผมไปที่รางรถไฟเลยนะครับผมเพื่อที่จะไปขโมยสารสีเขียวเลยนะครับผมก็จะเป็นสารสีเขียวตัวนี้เลยนะครับผมก็น่าจะเป็นกล่องสุดท้ายนะครับผมเพราะว่าผมยิงไปสองกล่องแล้วไม่เจอนะครับผมก็เป็นสารสีเขียวตัวนี้แหละนะครับผมพอได้แล้วนะครับผมก็ไปหา The Two ที่สนามบินของเราเลยนะครับผมเพื่อที่จะเอาสารสีเขียวไปให้ The Two นั่นเองนะครับผมแล้วก็ผมก็โปดอันนี้กลางทางเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ ซี เจ ก็แบบว่าสงสัยนะครับผมว่าไอ้นี่มันคืออะไรกันแน่แล้วก็ The Two นะครับผมก็บอกว่าเอาไม่ฉันเร็วเอาไม่ฉันเร็วนะครับผมก็ The Two ก็บอกว่าโอ้โหนี่มันสุดยอดมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ ซี เจ ก็ถามว่ามันคืออะไรนะฉันไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ The Two นะครับผมก็ทำตัวแปลกๆนะครับผมก็บอกว่าอย่ามาใกล้ฉันนะฉันหวงมันมากเลยนะฉันจะเอาไปทำแกงไก่นะแล้วก็ The Two นะครับผมก็รีบขับรถหนีไปเลยนะครับผมแต่ก็สารสีเขียวนี่นะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับผมแต่ว่าเท่าที่ไปดูมานะครับผมก็น่าจะเกี่ยวกับเอเลี่ยนนะครับผมอะไรประมาณนี้นี่แหละครับผมพอจบภารกิจนี้แล้วนะครับผมแล้วก็จะได้ส่วนแบ่งตรงนี้เลยนะครับผมก็สามารถมาเก็บได้ทุกเมื่อนะครับ แล้วอันต่อไปนะครับผมก็เป็นภารกิจเสริมนั่นเองนะครับผมก็คือภารกิจเก็บเกือกม้านั่นเองนะครับผมผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าเกือกม้าหรือเปล่านะครับผมก็น่าจะแบบนั้นนะครับผมก็คือให้เราเก็บเกือกม้าให้ครบห้าสิบอันนั่นเองนะครับผมก็มันจะอยู่แบบว่าตามจุดต่างๆนะครับผมถ้าแบบว่าไม่รู้ก็สามารถกดเข้าไปดูในคลิปใต้ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมเพราะว่าผมทำไว้แล้วนะว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับผมก็สามารถไปกดได้นะครับผมถ้าแบบว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับผมแล้วก็การเก็บเกือกม้านี้นะครับผมผมแนะนำให้มี jetpack ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะแบบว่าสะดวกสบายในการไปเก็บอันนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันก็อยู่ในที่สูงบ้างนะครับผมมันสูงสูงจริงๆนะครับผมเราก็ขึ้นไม่ได้นะครับผมก็แนะนำให้ทำภารกิจพวกนั้นให้เสร็จก่อนนะครับผมพอเราเก็บครบแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถจะมีปืนหรือว่าอาวุธในหน้าคาสิโนของวูซี่เลยทีเดียวนะครับผมก็จะเป็นคาสิโนโฟดากอนนั่นเองนะครับผมก็หรือว่าเป็นอาวุธที่สามารถ spawn มาได้ทุกเมื่อเลยนะครับผมก็มาเก็บได้ตลอดนะครับผมแล้วก็ภารกิจนี้นะครับผมก็มีผลต่อ save หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราด้วยนะครับผมถ้าไม่ทำอันนี้นะครับผม save ของเราจะก็จะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมก็สู้ๆนะครับสำหรับภารกิจนี้แล้วก็ภารกิจนี้นะครับผมก็ต้องอดทนนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันก็จะทำให้ปวดหัวนิดนึงนะครับผม ก็นี่เลยนะครับผมอาวุธนะครับผมที่อยู่หน้าคาสิโนของโฟดากอนของวูซี่นั่นเองนะครับผม
Yeah, of course.